โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลตากแดด อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ในปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 1 โรงเรียนวัดหาดทรายแก้วได้เข้าร่วมโครงการสรรค์สารปันประสบการณ์การอ่าน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การอ่านหนังสือ เล่าเรื่องจากหนังสือที่ชอบ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ ครูจึงปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินงานให้เข้ากับสถานการณ์ โดยส่งเสริมการอ่านหนังสือนอกเวลา ให้นักเรียนได้อ่านหนังสือในช่วงสถานการณ์โควิดที่บ้าน เล่าเรื่องจากหนังสือที่ชอบ
ตัวอย่างผลงานการนำเสนอการอ่านระดับชั้นประถมศึกษา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนดา ไพมณี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้น้องตอมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการอ่านค่ะ หนังสือที่หนูชอบอ่านคือ เล่มนี้ค่ะ ชื่อ บ้านพอเพียง หนังสือเล่มนี้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้หนูได้รู้จักคำว่าพอเพียง ที่หลายๆคนชอบพูดกัน หนังสือได้อธิบายความพอเพียง ในรูปแบบของภาพและเนื้อหาที่น่าสนใจ วิถีแบบพอเพียงไม่ใช่แค่การทำเกษตรเท่านั้น แต่รวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างพอดี พึ่งตนเองได้ มีเหตุผล ไม่ประมาท ยึดหลักจริยธรรม มีความซื่อสัตย์ และไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตนเอง จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ ทำให้หนูสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะครอบครัวที่มีชีวิตพอเพียง ทำมาหากิน ปลูกเอง กินเอง อดออม ไม่ยุ่งกับอบายมุข จะทำให้ทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ค่ะ พอกิน พออยู่ พอดี สุขตามวิถีชีวิตแบบไทย เพียงพอ ตามคำพ่อสอน จึงไม่เดือดร้อนกับเรื่องใดๆ วันนี้หนูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ